มาแล้วครับหลานหลวง
เจ้าอาไหมคะ จัดการเลยไหมคะเห็นไหมจัดการเลยเจ้าอา
เฮ้ย
เสด็จพ่อ พี่นางฉันไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นเจ้าอาไหมคะเรื่องนี้เจ้าอาต้องจัดการด้วยหม่อมฉันไม่ยอมเจ้าอารู้หรือเปล่าพี่รักชาติกับพี่นางชนทิชาน่ะแอบมานั่งพอดรักกัน2 ต่อ 2ไหมคะ
ไม่ใช่สองแต่เป็นสามพี่ค่ะ
ไม่ใช่สามแต่เป็นสี่พะยะค่ะ
ไม่ใช่สี่แต่เป็นห้า
ไม่ใช่ห้านะแต่เป็นหกไม่ใช่หกแต่เซเว่นค่ะ
ไม่ใช่7 899เฮ้ย
เยอะจัง
นับทั้งงาน
ไหนล่ะลูก ไอ้บอก2 ต่อ 2
ก็บอกฉันเห็นสองคนจริงๆนะเพคะเจ้าอาไอ้พวกนี้มันผุดมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
นี่เขามาตั้งหลายคน
เจ้าอาก็ผมฉันเห็นสองคนจริงๆเจ้าอาจัดการเลย
อยู่ที่ใจเถอะลูก ไม่ใช่
เรียกไม่นอมช้อยๆมาด้วยนะเพคะหม่อมฉันไม่ยอม
นี่เจ้าทำผิด แม่นมอยู่ไหนฮะ
พี่นาง
พันช้อย
ไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
เจ้าองค์นี้มีล่ามด้วย ต้องมีล่ามตลอด
จัดการเลยดีคะ
นี่เธอสั่งสอนลูกเธอยังไง ฮะ
เกิดเรื่องอะไร
พยอดขุนพลคนใหม่ของเธอทำงามหน้านะ
ใช่ เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นหรือเพคะนมยังไม่รู้เรื่องเลย
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
ก็พี่นางชนทิชากับพี่รักชาติน่ะแอบมาพอดรักกันที่อุทยานหลวงสองคนนะสิแม่นม
จริงเหรอเพคะ
ก็จริงนะสิ
ชา ตายแล้วอย่าพูดได้แล้วนะไปทำแบบนี้แล้วลูก
ก็มันไม่ดี
หัดสั่งสอนลูกไว้นะ ครั้งแรก ฉันจะให้อภัยแต่ถ้ามีครั้งต่อไปแล้วน่าดู
จ้า
นมจะสอนลูกไม่ให้ทำแบบนี้เองเพคะ
ฉันขอออกคำสั่งไว้ตรงนี้เลยว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ห้ามอ้ายอีผู้ใด เข้ามายุ่งหรือใกล้ชิด ลูกและหลานเราทั้งสองคน หากใครที่มันฝ่าฝืนต้องมีโทษถึงประหารชีวิต
จ้า แค่นี้เหรอ
ชาติ ที่หลังก็เจอกัน ทำไมไม่แอบ ไปนัดพบเจอที่โลตัสก็ได้ บิ๊กซีก็ได้
ไหนเล่า
หรือไม่ก็นี่บ่อทรายนี่
ไปทำไมเราบิ๊กซีโลตัสคนเยอะ
จ้า
ทำไม
ไปเอ็มเคชอบ
หาพ่อเหมือนเอ็มเคอ่ะ
ไปสวนนกก็ได้
จ้า
พี่ขอโทษด้วยนะจ๊ะไม่เป็นไรเพคะคุณหญิงไปก่อนนะ
พี่นางไปเลยตัวดีเลยไป หมันไส้พี่น้องบ้านนี้นี่ช่วยกันดีจริงๆเลยนะฝากไว้ก่อนเถอะชี้ชี้ชี้
เอาเครื่องผัวมาไงน่ะ
ปากดี
มีแล้วเหรอ
ไม่รู้
เออเสร็จเลย
ขอบใจมากนะ
นี่
ฉันเกือบมาไม่ทัน
ท่านยอดขุนพล จะทำอะไรอะนะ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังตัวไว้ด้วยไม่งั้นเนี่ยหัวจะขาดได้เรื่องผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่สันทัดหรือไม่คล่องเนี่ยถามพี่เพราะพี่นี่มือเปล่าอยู่แล้วไปก่อน
สุดยอดเฮีย
เกือบมาไม่ทันนะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อน
ขอบใจมากนะสม
แล้วครับ
จ้ะ
ชัย
ดีฉันไปอาบน้ำเนี่ย
ไปไปรีบตามพี่เข้าไป
ฉันมานะ
พี่หนูไปก่อนนะหนูคิดถึงพี่เลยอ่ะ ไปไปไป
คนนี้นี่เปรี้ยวแล้วเนี่ย
แต่งตัวเปรี้ยว
กลิ่นเปรี้ยว สวยแล้ว
บ้าคนบ้าอะไร
รักชาติแม่ตกใจหมดเลยคิด
เอาใส่ชูมันหัว
แม่ครับ
ว่าพระองค์ท่านจะโกรธลูกมากเลยรู้ไหมเนี่ย
รัชชาขอโทษนะครับแม่ที่ทำให้แม่ตกใจแต่ว่ารัชชาจะจำเอาไว้ครับต่อไปนี้รัชชาจะไม่ก่อเรื่องอีก แม่วางใจได้นะ
แม่เป็นห่วงลูกมากนะ
ครับแม่รัชชาขอโทษนะไปกลับบ้านกันดีกว่าครับ
ทำอะไรดูความเหมาะสมนะลูกนะอย่าทำ
อย่ามองอีก
การแสดง
ผิด
เดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวย
ด้วยครับน้อง
ไปลูก